สวัสดีค่ะ ช่องชีวิตคนสวนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาตกปลาในสระน้ำค่ะ ตอนนี้ตลาดนัดปิดอะค่ะ หากับข้าวไม่ค่อยได้เลยค่ะ เลยมาลองตกปลาในสระดูนะคะ ในสระเรามีปลาหลายชนิดเลยนะคะ มีทั้งปลานิลปลาดุกเราก็มีนะคะ เราเลี้ยงแบบธรรมชาติอะค่ะ วันนี้เราจะหากับข้าวกันนะคะ เมนูปลาค่ะ วันนี้จะตกปลาได้หรือเปล่ายังไม่ทราบเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมกันนะคะ น้ำค่อนข้างแห้งแล้วค่ะในสระค่ะ ปลาน่าจะติดแล้วค่ะ โอ้ได้ปลาดุกอีกแล้วค่ะ ปลานิลไม่ติดเบ็ดเลยค่ะ ได้แต่ปลาดุกค่ะ บ่อนี้ปลาดุกเยอะเลยค่ะ ตัวกำลังสวยเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ได้ปลาดุกตัวใหญ่มาตัวหนึ่งค่ะ ตอนนี้ออกไปตลาดไม่ได้ค่ะ ไม่มีกับข้าวทำกินค่ะ ตอนแรกเลยเปลี่ยนเมนูใหม่ค่ะ เป็นปลาดุกผัดเผ็ดแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เลี้ยงไว้ในสระค่ะ ไม่จำเป็นต้องออกไปที่ตลาดนะคะ ตลาดก็ปิดด้วยค่ะ ได้ทั้งหมด2ตัวนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดพริกแกงปลาดุกของเรานะคะ เมนูบ้านๆค่ะ ฝากกดติดตามช่องชีวิตคนสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ